ไอ้เพื่อนเพื่อนรัก วันนี้คือวันสุดท้ายใช่ไหม
อืม
อุ้ยไม่ใช่วันสุดท้าย
รถชื่อคนสุดท้ายเหี้ย
ไม่วันสุดท้ายของห้องนี้ไง
เออ
ใช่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 
อ่าไม่ปีหน้าเนี่ยโอ้โหเนี่ยสาวๆมา
เวลาสุดท้ายไม่ได้วันสุดท้าย
อ่า
อ๋อเป็นตำนานนี่หว่า
เป็นตำนานตำนาน
นี่
ตำนาน
เนี่ยตำนาน
นี่เลย
ตำนาน
อ่าตำนานตำนาน
ภาษาอังกฤษเขาเรียก the last dance
The Legend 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 คือไอ้
ตัว
The Last Stand อะที่ที่จะใช้ห้องนี้นะ
เพราะว่ามิซูไม่เป็นสปอนเซอร์
ปีหน้า มิซูไม่เป็นสปอนเซอร์แล้วอ่า
ปีปี ปีสุดท้ายละ
ปีสุดท้ายปีสุดท้าย
ปีสุดท้ายแมตช์สุดท้ายของวันนี้ครับ
แต่ว่าเขาจะมาถอดแอร์เปลี่ยนเป็นไดกินแล้วปี
อ่า
โอ้
หน้าเนี่ย
เป็นอะไรที่นะ
รถสวยรถสวย
เฮ้ย
ดูดีรถใครวะ
เฮ้ย
ยังไม่ไปไล่ซะแล้ว เฮ้ย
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 ไอ้ดวง
ฮะของท่านประธานแน่ๆ
ไอ้ดวง
ยังไม่ไปไล่ซะแล้ว
มึงอย่าหือกูนะเลขาในกินคุณแอนเนี่ยสนิทกูนะ
ไม่มีอะไรมีสองคันไง
เรื่องของท่านประธาน
อ่าโอเควันที่มันเป็นนะโอเคมันมันเป็นแมตช์ที่อ่า
รถท่านประธานแน่
สุดท้ายแล้ว
เราต้องเก็บ moment ความประทับใจไว้ทุกอย่างที่เราเจอในวันที่
โอเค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  อ่าโอเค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 
7 เดือน 5 ปี 68
เดี๋ยวจะได้ฮะโอเคโอเคโอเคอ่า
ดีรถ ดีใจผมว่า
โอเคจบละวันนี้บอลไม่มันแต่คนในห้องมันเว้ย
ไม่มีแน่ๆเลย นำมาก่อน แล้วสวยมากครับ
โอเคนะ